คลิปนี้ก็จะขอฝากเป็นกำลังใจให้ คนทางบ้านเมืองไทยเฮาเนาะ และก็เป็นกำลังใจให้ทหาร ทางประเทศไทยเฮาทุกไทยอยู่รอดปลอดภัย และก็เป็นกำลังใจให้ เพื่อนๆ หรือครอบครัวที่สูญเสียจาก เหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยเนาะค่ะนะขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ และก็ ในฐานะที่แม่ปางก็เป็นคนอุบลอำเภอนาจรวยเนาะค่ะเนาะก็อยู่ ติดตะเข็บชายแดนนั่นล่ะค่ะ สู้ๆเด้อค่ะเด้อทหารไทยเฮา และขอแสดงความเสียใจอีกครั้งกับ ผู้ที่สูญเสียในครั้งนี้เนาะค่ะเนาะปะ ผสมเกสรดอกฟักทองค่ะ ผสมเกสรฟักทองนะคะ จะเอาดอกตัวผู้มาเด็ดออกแบบนี้ค่ะ เด็ดออกแบบนี้ก็จะเอามาผสมตัวเมียนะคะ เนี่ยมีลูกเนี่ย มีบีด้วยค่ะข้างในนะคะเราก็จะผสม ใส่ลงไปถูๆลงไปค่ะ นี่ประมาณนี้ค่ะ ตัวบีก็ผสมให้ด้วยค่ะ แล้วก็จะเก็บสตรอเบอรี่สุกๆฝากน้องณลินค่ะ ดูดอกไม้บนเขาสวยงามมากเลย สวัสดีเนาะค่ะเพื่อนๆที่รักทุกคน แม่ปางก็เป็นคนอุบลราชธานีอำเภอนาจรวย ติดกับซ่องเม็กซ่องจอมเนาะค่ะเนาะแม่บ้านก็เอาใจช่วยให้คนไทยอยู่รอดปลอดภัย ทุกคู่ทุกคนกับกระแสข่าวใน ทุกๆวันนี้เนาะค่ะ แม่บ้านก็ส่งกำลังใจอีกแรง แรงหนึ่งเนาะค่ะเนาะดูเดี๋ยวจะเก็บมาสตรอเบอรี่ฝากน้องณลินด้วยค่ะ สู้ๆเด้อเป็นห่วง ให้อยู่รอดปลอดภัยทุกคน คนทางบ้านคนทางอุบลคือกันค่ะเนี่ยแม่บ้านจะเก็บเนี่ยค่ะสุกเต็มเลยค่ะ เก็บสตรอเบอรี่ฝากน้องณลินค่ะ หน่วยงามๆ เห็นข่าวทุกวันทุกวันรอดูทุกวันทุกวัน จนมาถึงวันนี้ตื่นเช้ามา เห็นข่าวแล้วก็น่าตกใจค่ะ มาถึงจุดนี้จนได้ นะ สู่ประเทศไทยเฮาทุกคน สตรอเบอรี่งามคักมันนี่ นี่ลูกนี่ดูค่ะ ลูกนี่แฝดเลยค่ะ นี่ได้มือละกำมือประมาณนี้แหละค่ะ แต่แม่บ้านบอกเก็บ ให้เพื่อนๆดูนะคะน้องมากุกกี้ก็ชอบกินเพื่อนนะ เดี๋ยวแม่ให้สักลูกเนาะลูกเนาะเดี๋ยวแม่ให้อยู่เดี๋ยวแบ่งให้อยู่เพื่อนนะ เพื่อนนะยิ้ม สู้ๆนะคะ คนไทย ในฐานะคนอุบล อำเภอนาจรวย คนอุบลคือกัน สู้ๆเด้อค่ะ ทุกๆคนนั่นแหละค่ะ ทางไทยเฮาเนาะ เห็นข่าวแล้วก็ตกใจอยู่ค่ะ ดูข่าวมาหลายวันเหมือนกันค่ะ มาถึงจุดนี้แล้ว รอหลานมาหาค่ะ รอหลานมาหาคือเก่าค่ะ ฝาก เป็นกำลังใจให้คนไทยทางบ้านเด้อค่ะเด้อ